จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม หมุดหมายที่ สิบสอง มุ่งผลิตกำลังคนที่มีสมรรถนะสูง ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศไทยแห่งอนาคต สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ คือ เรียนดี มีความสุข พร้อมนำพาประเทศให้ก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประกาศจุดเน้น ยกระดับคุณภาพ การจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการผลิตกำลังคน ป้อนเข้าสู่ทุกกลุ่มอุตสาหกรรม โดยขยายและยกระดับการจัดระบบทวิภาคี ทั้งปริมาณและคุณภาพ จึงได้ประกาศนโยบายการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี แบบเข้มข้น นำร่องในระยะแรก ปักหมุด ยี่สิบเก้า จังหวัด ตอบสนองความต้องการกำลังคนในพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจ ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ วันนี้ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีพร้อมแล้ว ที่จะเป็นกลไกขับเคลื่อน พัฒนา ยกระดับ ต่อยอด สร้างการรับรู้ ปรับเปลี่ยน แผนงาน ดำเนินการเชิงรุกทุกมิติ พัฒนาระบบบริหารจัดการงานทวิภาคีระดับสถานศึกษา พร้อมทั้งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสูง ด้วยการเรียนรู้ควบคู่ปฏิบัติงานจริง มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำทันที เป็นกำลังคนที่มีสมรรถนะสูง ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ พร้อมนำพาประเทศไทย เข้าสู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนต่อไป